สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป .4/3 ทุกคนเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียน เราจะมาทำกิจกรรมร่วมกัน เป็นกิจกรรมที่ 4.1 เรื่องความแข็งของวัสดุนะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปหน้า 67 ถึง 70 นะคะ วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดหน้า 67 ถึง 70 เนาะเราจะใช้ความรู้นะคะในเรื่องของสมบัติความแข็งของวัสดุที่เราได้เรียนไปเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ มาลงในกิจกรรมว่านักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยขนาดไหนนะคะ นักเรียนจำได้ไหมว่าสมบัติความแข็งของวัสดุเนี่ยคือสมบัตินะคะของวัสดุที่ทนทานต่อการขูดขีดเนาะนักเรียนวิธีการทดสอบง่ายๆนะคะนักเรียนเราก็จะใช้วัตถุ2ชนิดมาขูดขีดกันนะคะถ้าวัตถุไหนเป็นรอยแสดงว่าวัตถุนั้นนะคะมีความแข็งน้อยกว่าเนาะแต่ถ้าวัตถุไหนไม่เป็นรอยแสดงว่าวัตถุนั้นเนี่ยมีความแข็งมากกว่าวัตถุที่นำมาทดสอบนั่นเองนะคะตอนนี้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่67หรือยังคะลูกเปิดไปหรือยังคะ เปิดแล้วเนาะ
หมดแล้วค่ะ
โอเคนะคะโอเค ไปเลยนะคะเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียน ในกิจกรรมที่ 4.1 เนาะ สิ่งที่เราจะนำมาทดสอบความแข็งของวัสดุในวันนี้นะคะมีวัตถุอยู่5ชนิดนะคะ5ชนิด1นะคะนักเรียนมีแก้วนะคะนักเรียนเนาะ2ค่ะมีครกหิน ครกหินทำมาจากอะไร ทำมาจากอะไรลูก ครกหิน
จากหินค่ะ
ก็ทำมาจากหินอันนี้หลายๆบ้านใช้อยู่นะคะบ้านนักเรียนใช้ไหมลูกเคยเห็นไหมคะเคยเห็นไหมคะ
เคยค่ะ
เคยเห็นค่ะ
เคยเห็นนะคะนักเรียนเคยเห็นเนาะแล้วก็เราจะใช้ขวดพลาสติกนะคะมีทัพพีไม้นะคะแล้วก็มีไม้บรรทัดเหล็กนะคะที่เราจะใช้ในการทดสอบความแข็งของวัสดุนะคะดังนี้เนาะนะคะนักเรียน เราจะนำเอาวัสดุทั้ง5ชนิดนี้นะคะมาขูดด้วยตะปูนะคะนักเรียนมาขูดด้วยตะปูตามวิธีการในการทดลองหน้า 68 นะคะความจริงแล้วเนี่ยเราจะต้องได้ทดลองร่วมกันในห้องปฏิบัติการนะคะนักเรียนแต่อันนี้เราเรียนแบบเป็นการทดลองแบบทฤษฎีไปก่อนเนาะนักเรียนถ้าเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้เมื่อไหร่นะคะนักเรียนเราก็ค่อยมาทดลองพร้อมกันย้อนหลังที่โรงเรียนนะคะโอเคเนาะนักเรียนดูในหน้า 68 นะคะเขาให้นำวัตถุนะคะทั้ง 5 ชนิดนี้มาขูดขีดด้วยตะปูนะคะนักเรียนเนาะโดยที่เราต้องมีการควบคุมแรงสำหรับการขูดขีดเนี่ยให้มีแรงที่เท่าๆกัน โดยใช้คนคนเดียวในการทดลองนะคะนักเรียนแล้วสังเกตนะคะการเปลี่ยนแปลงของ สิ่งของที่นำมาทดสอบนำมาทดลองนะคะก่อนอื่นนะคะนักเรียนก่อนอื่นเนาะนักเรียนจะต้องไปเขียนคำถามสำคัญในการทดลองก่อนนะคะคำถามสำคัญในการทำกิจกรรมที่หน้า69นะคะหน้า69นะคะเอาที่ไหนมาเขียนลูกคำถามสำคัญเอาที่ไหนมาเขียนลูก ข้อไหนมาเขียน คำถามสำคัญเอาที่ไหนเอ่ยดูซิอยู่ที่ไหนในหนังสือมีอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ไหนลูก
ที่หน้า 68
นักเรียนดูที่นกฮูกหน้า67นะคะดูที่นกฮูกหน้า67ลูก นกฮูกนะคะจะเป็นคนบอก ถึง คำถามสำคัญในการทำกิจกรรมวันนี้นะคะดังนั้นคำถามสำคัญในการทำกิจกรรมวันนี้ก็คือวัสดุต่างชนิดกันมีความแข็งแตกต่างกันหรือไม่ อย่างไรนะคะนักเรียนเอาประโยคนี้มาเขียนในคำถามสำคัญในการทดลองข้อที่1ค่ะเขียนลงไปเลยนะคะเขียนลงไปเลย รีบเขียนนะคะ เขียนลงไปเลยค่ะลูก เขียนลงไปเลย ใครตามไม่ทันบอกด้วยนะคะใครตามไม่ทันบอกด้วยเนาะ ใครที่มาทีหลังนะคะหรือใครที่ตามไม่ทันนะคะให้นักเรียนนะคะสามารถดูย้อนหลังได้นะคะ เนาะดูคลิปการสอนย้อนหลังได้เลยนะคะพิมพ์ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ที่เว็บไซต์ YouTube นะคะนักเรียนก็สามารถดูคลิปการสอนย้อนหลังได้ทั้งหมดของคุณครูนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็มีบางคนที่ทยอยเข้าห้องเนาะ ตอนนี้นะคะคนที่เข้ามาทีหลังนะคะคุณครูถึงคำถามสำคัญในการทดลองนะคะนักเรียน นะคะ หรือจะดูที่หน้าจอคุณครูก็ได้นะคะดูที่หน้าจอคุณครูก็ได้คำถามสำคัญข้อที่1นะคะ ถ้าใครไม่อยากเปิดไปเปิดมาก็ดูที่หน้าจอคุณครูนะคะ เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วครับ
เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเนาะ
ยังค่ะ
รีบเขียนลูกรีบเขียน นะคะ รีบเขียนค่ะรีบเขียน ต่อไปนะคะในข้อที่2นะคะในข้อที่2 นักเรียนคิดว่าไม้บรรทัดเหล็กกับก้อนหินสิ่งใดมีความแข็งมากกว่ากันนะคะอันนี้ก็คือแล้วแต่ความคิดของนักเรียนเลยไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะข้อ2นี้ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะเอาตามความคิดเห็นของนักเรียนเลยนะคะว่านักเรียนคิดว่าระหว่างไม้บรรทัดเหล็กกับก้อนหินเนี่ยสิ่งใดที่มีความแข็งมากกว่ากันนักเรียนถ้าคิดไม่ออกเนี่ยนักเรียนลองคิดถึงการนำไม้บรรทัดเหล็กกับก้อนหินเนี่ยมาขูดขีดกันดูว่าใครจะเป็นรอยนะคะไม้บรรทัดเหล็กในที่นี้เนาะก็จะเป็นไม้บรรทัดเหล็กแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะนะคะไม้บรรทัดเหล็กแบบนี้นะคะกับก้อนหินนะคะนักเรียนคิดว่าสองวัสดุนี้นะคะวัสดุอะไรที่มีความแข็งมากกว่ากันนะคะอันนี้แล้วแต่ความคิดของนักเรียนนะคะไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะในข้อที่2นะคะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะใครที่ไม่ทันให้ capture หน้าจอได้เลยนะคะใครที่มาไม่ทันใครที่ฟังไม่ทันนะคะนักเรียนสามารถ capture หน้าจอได้เลยนะคะ โอเคเนาะ ไปต่อนะลูกนะไปต่อนะคะ เราลองมานะคะเราลองมาดูพร้อมกันนะคะนักเรียนว่าสมบัติของวัตถุแต่ละชนิดที่นำมาทดสอบในวันนี้นะคะสมบัติของวัตถุแต่ละชนิดที่นำมาทดสอบในวันนี้นะคะ ทำมาจากอะไรบ้างเนาะอันแรกค่ะลูกแก้วน้ำเมื่อกี้ค่ะทำมาจากอะไรคะ
ทรายครับ
แก้วน้ำทำมาจากอะไรลูก ทำมาจากอะไรลูก ก็ทำมาจาก อะไรคะ แก้วน้ำทำมาจาก แก้วนะคะลูกทำมาจากแก้วนะคะ
ทรายหรือเปล่า
ดังนั้นนะคะนักเรียนเขียนลงในตารางบันทึกผลการทำกิจกรรมของนักเรียนด้านล่างเห็นไหมคะอันแรกนะคะสิ่งของที่นำมานะคะแก้ววัสดุที่ใช้ทำก็ต้องเป็นแก้วนะคะ วัสดุที่ใช้ทำก็ต้องเป็นแก้วเนาะ โอเคต่อไปค่ะช่วยกันนะช่วยกันทัพพีไม้ทัพพีไม้ทำมาจากอะไรลูก ทัพพีไม้ทำมาจาก
ทำมาจากไม้ค่ะ
เก่งมากทำมาจากไม้หนูก็เขียนไม้นะคะวัสดุที่ใช้ทำก็คือไม้เนาะ เขียนเลยค่ะลูกเขียนเลยเร็ว ใครที่มาไม่ทันนะคะนักเรียนสามารถ capture หน้าจอได้เลยนะคะหรือนะคะนักเรียนดูคลิปการสอนย้อนหลังนะคะ ต่อไปค่ะลูกขวดพลาสติกทำมาจากอะไรคะ ขวดพลาสติกทำมาจาก
ทำมาจากพลาสติกค่ะ
ถูกต้องทำมาจากพลาสติกนะคะให้นักเรียนเข้าใจนะคะว่าพลาสติกกับยางเนี่ยมันคนละวัสดุกันนะลูก ยางเนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นสูงอย่างเช่นยางลบนะคะอันเนี้ยทำมาจากยางแต่ขวดน้ำที่เราใช้ทุกวันนี้ทำมาจากพลาสติกนักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันมีสมบัตินะคะของวัสดุที่แตกต่างกันระหว่างยางกับพลาสติกนะคะ ต่อไปไม้บรรทัดเหล็กทำมาจากอะไรคะไม้บรรทัดเหล็ก
เหล็กค่ะ
เราจะบอกว่าทำมาจากโลหะนะคะนักเรียนไม้บรรทัดเหล็กทำมาจากโลหะนะคะทำมาจากโลหะเนาะวัสดุที่ใช้เป็นโลหะนะคะ ต่อไปค่ะครกหิน ครกหินทำมาจากอะไรคะ
หินค่ะ
ครกหินก็ทำมาจากหินนั่นเองนะคะ โอเคถ้าใครไม่ทันนะคะนักเรียนสามารถ capture หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะตอนนี้เนาะแก้วทำมาจากแก้วทัพพีไม้ก็ทำมาจากไม้ขวดพลาสติกก็ทำมาจากพลาสติกไม้บรรทัดเหล็กทำมาจากโลหะส่วนครกหินนะคะก็ทำมาจากหินเนาะ ทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะต่อไปนะคะต่อไปนักเรียนคะ เราจะมาช่วยกันคิดถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบนพื้นผิวของวัตถุนะคะอย่างที่คุณครูบอกเนาะนักเรียนว่าเราจะใช้ความรู้จากประสบการณ์ที่นักเรียนเคยเล่นนะคะหรือว่าประสบการณ์ในชีวิตจริงของนักเรียนเนาะที่เรียนเคยนำวัสดุเนี่ยมาขูดขีดกันนะคะซึ่งการทดลองในวันนี้เนี่ยเราจะไปทดลองย้อนหลังเมื่อเราเปิดเรียนออนไซต์นะคะนักเรียนโอเคอ่ะมาดูค่ะอันแรกค่ะแก้ว เอาตะปูไปขูดกับแก้วนะคะนักเรียนขูดขีดกับแก้วเนี่ยนักเรียนคิดว่า ตะปูจะเป็นไม่ใช่ตะปูจะเป็นรอยแก้วจะเป็นรอยไหมคะ
ไม่เป็นค่ะ
เป็นหรือไม่เป็นลูก
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นถูกต้องนะคะถ้าไม่เป็นนักเรียนก็เขียนการเปลี่ยนแปลงที่พบบนพื้นผิวก็คือไม่พบรอยขูดนะคะนักเรียนไม่พบรอยขูด นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเค นะคะ เขียนลงไปนะคะว่าไม่พบรอยขูด โอเคนะ อ่ะต่อไป ทัพพีไม้กับไม้ ทัพพีไม้กับตะปูใครจะเป็นรอยใครจะเป็นรอย
ทัพพีไม้ค่ะ
ทัพพีไม้ค่ะ
ทัพพีไม้ใช่ไหมคะนักเรียนทัพพีไม้แสดงว่าการเปลี่ยนแปลงที่พบบนพื้นผิวเนี่ยเราจะบอกว่ายังไงลูกเราจะบอกว่ายังไงพบรอยขูดหรือไม่พบรอยขูดคะ
พบรอย
รอยขูดค่ะ
เก่งมากนะคะนักเรียนเราก็จะบอกว่าพบรอยขูดใช่ไหมคะ พบรอยขูดเนาะ โอเค ต่อไปค่ะลูกขวดพลาสติกเอาตะปูไปขูดขีดกับขวดพลาสติก อันนี้เป็นรอยหรือไม่เป็นรอยลูก
ไม่เป็นค่ะ
เป็นรอยไหมเป็นหรือไม่เป็น
ไม่เป็นค่ะ
เป็นหรือไม่เป็น
ไม่เป็น
เป็นหรือไม่เป็นลองคิดดูดีๆมีขวดน้ำ
ไม่เป็นครับ
ขวดน้ำแล้วเอาตะปูตอนนี้คุณครูไม่มีตะปูอ่ะ
ค่ะ
ไม่เป็นค่ะไม่เป็น
ไม่เป็นเหรอ เป็นไหม เป็นไหมนักเรียนคิดว่าเป็นไหมเอาตะปูมาขูด
เป็นค่ะ
คิดว่าไม่เป็นค่ะ
กับขวดน้ำพลาสติกเนี่ยเป็นหรือไม่เป็น
เป็นครับ
เป็น
เป็นค่ะ
นะคะนักเรียนเป็นรอยนะคะเผลอๆเนี่ยเราสามารถเจาะขวดพลาสติกได้เลยใช่ไหมนักเรียนดังนั้นนะคะเราก็จะบอกว่าพบรอยขูดขีดนะคะ เราก็จะบอกว่าพบรอยขูดขีดเนาะ พบรอยขูด โอเค นะคะใครไม่ทันให้ capture หน้าจอนะใครไม่ทันให้ capture หน้าจอต่อไปค่ะถ้าเอาไม้บรรทัดเหล็กมาขูดกับ ตะปู ไม้บรรทัดเหล็กแบบนี้ เป็นรอยหรือไม่เป็นรอย
เป็นรอยค่ะ
ไม่ค่ะเป็นรอยค่ะ
เป็นรอยหรือไม่เป็นรอยไม้บรรทัดเหล็กแบบนี้นะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเดี๋ยวนะ ไม้บรรทัดเหล็กแบบนี้เป็นรอยหรือไม่เป็นรอยคะ คิดว่าเป็นรอยหรือไม่เป็นรอย
เป็นรอยค่ะ
เป็นรอยหรือไม่เป็นรอยลูก
ไม่เป็น
เป็นค่ะ
เป็นไม่เป็น
เป็นรอยค่ะ
คำตอบคือ ไม่พบรอยขูดนะคะอันนี้คุณครูทดสอบเรียบร้อยนะคะว่าไม่พบรอยขูดเนาะนักเรียนนะคะไม่พบรอยขูด เขียนให้ถูกต้องนะคะเขียนให้ถูกต้อง โอเค นะคะและสุดท้ายค่ะลูกครกหิน ครกหิน เอาไปขูดกับตะปู อันเนี้ยเป็นรอยหรือไม่เป็นรอย คิดว่าเป็นรอยไหมคะ ครกหิน
เป็นค่ะ
เอาตะปูไปขูดข้างๆครกหินไปขอหวยใช่ไหมไม่ใช่นะคะนั่นเดียนเอาไปขูดข้างๆครกหินจะเป็นรอยหรือไม่เป็นรอย
ค่ะ เป็นค่ะ
เป็นหรือไม่เป็นลูก
รอย ค่ะ
ค่ะ
เป็นใครเคยไปเที่ยวเขื่อนแม่กวงบ้างใครเคยไปเที่ยวเขื่อนแม่กวงนักเรียนจะเห็นหน้าผา
เป็นรอย หนูค่ะ
ใช่ไหมนักเรียนนะคะนักเรียนตรงข้างๆของเขื่อนนะคะมันจะเป็นหน้าผาที่เป็นหินนะคะนักเรียนเนาะนักเรียนก็จะเห็นแบบว่านะคะหลายๆคนเนี่ยเอาแบบว่าวัตถุนะคะเขาน่าจะเอาแบบตะปูนั่นแหละไปขูดไปขีดเขียนชื่อ เป็นสัญลักษณ์ไว้ว่าอ่ะฉันมาเยือนแล้วนะแต่อันนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรทำนะคะนักเรียนดังนั้นเนี่ยถ้าเราเอาตะปูไปขูดกับครกหินครกหินจะเป็นรอยไหมคะลูกเป็นไหมคะ
เป็นค่ะ
เป็นไหมคะ
เป็นค่ะ
เป็นนะคะนักเรียนดังนั้นเราก็จะบอกว่าพบรอยขูดนะคะ พบรอยขูด โอเคนะคะ เราได้ ผลการทดสอบนะคะด้วยประสบการณ์ของเรานะคะทั้งหมด5ตัวอย่างเนาะวันนี้นะคะเรียบร้อยนะคะใครไม่ทันให้ capture นะคะใครไม่ทันให้ capture หน้าจอได้เลย โอเคนะ
ค่ะ
ตอนนี้คุณครูไปต่อนะคะเปิดต่อไปหน้า70นะคะเปิดต่อไปหน้า70นะคะ อันนี้ก็คือสรุปผลการทดลองเมื่อกี้เนาะ เราลองมาดูคำถามหลังทำกิจกรรมนะคะคำถามหลังทำกิจกรรมเนาะนักเรียนคะวัสดุใดบ้างที่พบรอยขูดบนพื้นผิววัสดุนั้นมีอะไรบ้างลูกวัสดุที่พบรอยขูดมีอะไรบ้างคะตาม
ไม้
ตารางของเรามีอะไรบ้างลูกมีอะไรคะ
ไม้
มีอะไรลูก
แล้วก็
อะไรนะคะลูก
พลาสติก
ขวดพลาสติก
หินค่ะ
มี
แล้วก็ครกหิน
ทัพพีไม้มีอะไรอีกคะ
ขวด
ช่วยกันค่ะลูก
ขวด
พลาสติก
ขวดพลาสติกแล้วก็อะไรอีก
พลาสติกค่ะ
แล้วก็โคกหินค่ะ
คะ ครกหินดังนั้นนะคะนักเรียนเอาวัสดุ3อันนี้นะคะนักเรียนเนาะ3อันนี้ไปเขียนลงในหน้า70ที่คำถามหลังทำกิจกรรมข้อที่1ค่ะ
หินค่ะ
รวดเร็วค่ะลูกเขียนเลยนะคะเขียนอย่างรวดเร็วนะคะในคำถามหลังทำกิจกรรมข้อที่1นะคะ ทัพพีไม้ขวดพลาสติกและครกหินเนาะ อ่ะเสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วต่อไปค่ะข้อ2นะคะวัสดุชนิดใดบ้างที่ไม่พบรอยขูดบนพื้นผิววัสดุนั้นอะไรบ้างที่ไม่พบรอยขูดลูกตามตารางเลยมีอะไรละบ้างคะมี
แก้วค่ะ
แก้วถูกต้องแก้วนะคะแล้วก็
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัดเหล็กนะคะไม้บรรทัดเหล็กเนาะ อ่ะเขียนลงไปนะคะ เขียนลงไปในข้อที่2
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะเนาะ โอเคนะคะข้อ1ข้อ2เรียบร้อยนะคะต่อไปนะคะเราจะมาสรุปผลการทดลองพร้อมกันนะคะลูกเนาะนักเรียนเวลาเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยเราจะต้องสามารถสรุปผลการทดลองจากกิจกรรมที่เราทำได้นะคะนักเรียนเนาะซึ่งการสรุปผลการทดลองเนี่ยวันนี้เราก็จะสรุปได้ว่าวัสดุแต่ละชนิดมีความแข็งแตกต่างกันใช่ไหมคะนักเรียนเนาะมีความแข็งแตกต่างกันวัสดุที่พบรอยขูดจะมีความแข็งมากกว่าหรือน้อยกว่าตะปู มากกว่าหรือน้อยกว่าตะปูวัสดุที่พบรอยขูดอะค่ะ ที่พบรอยขูดจะมีความแข็งมากกว่าหรือน้อยกว่าตะปูลูก เป็นยังไงคะลูกความแข็งของเขาจะเป็นยังไง
น้อยกว่าค่ะ
ถูกต้องนะคะ
น้อยกว่า
ถ้าพบรอยขูดนะคะวัสดุนั้นจะมีความแข็งน้อยกว่าตะปูแต่วัสดุที่ไม่พบรอยขูดเห็นไหมคะนักเรียนจะมีความแข็งเท่ากับนะนักเรียนเท่ากับตะปูนะคะอันนี้ครูเขียนผิดนิดนึงนะจะมีความแข็งเท่ากับตะปูแต่ในการทดลองนี้เราไม่สามารถเรียงลำดับความแข็งของวัสดุที่นำมาทดสอบได้นะคะนักเรียนยังไม่สามารถที่จะเรียงลำดับได้เนาะว่าทั้ง5ชนิดนี้นะคะ วัสดุชนิดไหนมีความแข็งมากที่สุดวัสดุชนิดไหนมีความแข็งน้อยที่สุดนะคะอันนี้เราก็จะมาทดลองต่อยอดนะคะหลังจากที่นักเรียนกลับมาเรียนในรูปแบบออนไซต์นะคะ สอน โอเค ใครไม่ทันให้ capture หน้าจอนะคะใครไม่ทันให้ capture หน้าจอนะคะ
ทีนี้หนูไม่ได้อะไรเลยหนูได้แค่ หนูได้หนูไปซื้อเองด้วยซ้ำครูหนูไปซื้อที่มันเหมือนของเด็กอ่ะ เพราะว่าหนูไม่มี ครูเคยให้หนูแค่ ครูเคยให้หนูแค่ของป
นะคะ
.2 ไม่ใช่ที่มันเป็น
เสร็จหรือยังลูก เสร็จหรือยังคะสรุปผลการทดลอง
ที่มันไม่ใช่หนังสือที่มันไม่ใช่หนังสือที่
เสร็จหรือยัง
หนูยังไม่เสร็จค่ะ
ยังครับ
ยังไม่เสร็จเนาะ
เล่มสีชมพู
ไม่เป็นไรนะคะถ้าใครยังไม่เสร็จ คุณครู capture หน้าจอให้เรียบร้อยนะคะตอนนี้
หนูไม่เคยมีนะแต่หนูมีแค่เล่มสีชมพูที่หนูได้จากครูมา
นะคะ รีบเขียนนะคะ
แต่ว่าหนูไม่ได้
โอเคเนาะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะเดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วนะคะ
มันก็จะมีไปคิดดูส่วน
เสร็จแล้วครับ
โอเคทุกคนเสร็จแล้วนะ ใครไม่เสร็จเดี๋ยวคุณครูจะ capture หน้าจอให้นะคะคุณครู cap ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับผลการทดลองเนาะนักเรียน โอเคนะคะวันนี้นะคะนักเรียนการส่งงานนักเรียนก็ถ่ายงานส่งเฉพาะหน้าที่70เท่านั้นนะคะถ่ายเฉพาะคำถามหลังทำกิจกรรมนะคะวิธีการถ่ายเนาะนักเรียนเขียนชื่อนักเรียนติดลงไปเลยนะลูกนะเขียนชื่อนักเรียนติดลงไปที่ แบบฝึกหัดของนักเรียนเลยนะคะนักเรียนแล้วก็ถ่ายบริเวณช่วงนี้เท่านั้นนะคะถ่ายบริเวณช่วงนี้เท่านั้นนะคะไม่ต้องถ่ายมาทั้งหน้านะคะนักเรียนถ่ายเฉพาะ คำถามหลังทำกิจกรรมหน้า70โอเคไหมนะคะนักเรียนโอเคไหมคะนักเรียนเนาะสำหรับวันนี้นะคะไม่มีการบ้านนะคะคุณครูสอนในกิจกรรมเรียบร้อยดีไหมคะลูกไม่มีการบ้านดีไหมดีไหมคะ
ค่ะ
ดีค่ะ
ดีนะคะนักเรียนดังนั้นเนี่ยคุณครูสอนไปหมดแล้วนะคะนักเรียนทุกคนต้องส่งงานครบนะคะนักเรียนทุกคนจะต้องส่งงานครบแล้วก็จะต้องส่งงานให้มากขึ้นนะคะนักเรียนไปดูนิดนึงถึงการเช็คชื่อนะคะคนที่ยังไม่ได้เช็คชื่อเนาะราชธรรมนูญณัฐพงษ์เห็นแวบๆในห้องเหมือนจะ
ดีครับ
เรียนเสร็จ
อยู่ใช่ไหม ณัฐพงษ์
ครูครับรัฐธรรมนูญมานะคะ แต่รัฐธรรมนูญเช็คชื่อไม่ได้ครับ
ทำไมอะลูก
เพราะว่า
งั้นหนูเช็คชื่อแทน
ยผมต้องไปทำงานนะครับยายผมเช็คชื่อให้ไม่ได้ครับ
ผมเช็คเองได้ไหมอะลูกผมเช็คเองได้ไหมครับ
งั้นเราเช็คให้นะรัฐ
พื้นที่ผมมันไม่พอครับ
พื้นที่ไม่พออ่ะโอเคไม่เป็นไร
งั้นหนูเช็คให้ไหมคะ
นะคะเดี๋ยวคุณครูจะเช็คให้เนาะอ่ะณัฐพงศ์นะคะ
หนูเปิดช่วงแล้วอ่ะ
นครินทร์แสนหลวงนครินทร์อาจหารหายแซบ กนกพรเหมือนเดิมกนกพรนี่คือยาย่าใช่ไหม
ครูคะหนูเช็คชื่อให้รัฐธรรมนูญ
ใช่ไหมนักเรียน หายเลยนะนักเรียนขาบอกเพื่อนด้วยนะคะกิติยาพรนะคะแล้วก็ขวัญฤทัยที่ยังไม่เช็คชื่อนะคะนักเรียนถ้านักเรียนไม่เช็คชื่อเนี่ยมันจะมีผลต่อนะคะเวลาเรียนของนักเรียนด้วยนะคะส่วนนักเรียนที่เข้าเรียนเป็นประจำเนี่ยดีมากเลยนะคะนักเรียนรอเกรด
ค่ะ ครูค่ะ
4จากครูทิพย์ได้เลยนะคะในปีนี้เนาะอ่ะโอเค
ค่ะงั้นหนู ชื่อให้รัฐธรรมนูญ
นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้มีใครมีคำถามที่จะสอบถามไหมคะ มีไหมคะ มีไหมลูก มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะ
โอเค อ่ะเดี๋ยวนะคะคุณครูส่ง สรุปผลการทดลองเมื่อกี้เข้าไปในห้องให้นะคะ อ่ะโอเคนะคะ ถ้าไม่มีใครมีคำถามแล้วคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะวันพรุ่งนี้นะคะนักเรียนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะลูก
ขอบคุณ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ